ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่สับต่อไปนี้จะเกี่ยวกับน้ำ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 มีสับยังไงที่จะเกี่ยวกับน้ำเนาะเอาไปเบิ่งน้ำกันมาสับยังแน่นยยกนับนยย้ำเนาะเปลว่างันสับที่เกี่ยวข้องกับน้ำไปเบิ่งน้ำกัน水อ่าหลายคนหูเนาะ水ื่ สวแปลว่าน้ำน้ำน้ำทั่วทั่วไปนี่เนาะสวยแปลว่าน้ำทั่วทั่วไป,น,วน,วน,วไปวน้ำดืม่มน้ำที่เราเอามาดื่มนั่นเองเนะาะน้ำดืม่มน้ำไสต่างต่างเนาะยินยงสวยม็นแปลว่าน้ำดืม่มน้ำไสต่อไปจืาอหลสวย

ตีเสียสยแปลว่านำราดาลคือนำย่พื้นดินเห็นอาะต่อไปน้ำพ่นน้ำพาน้ำพุน้ำพุน้ำพุนเฉพุน้ำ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 นลว่าน้ำพุ้อน หมายนำออกบ่อที่มันหอนนั่นเองเนาะนำผู้ออกมาพดหอนนำเนาะต่อไปผู้ปู่ผู้ปู่ผู้ปู่แปลว่านำตกตาดเนาะผู้ปู่แปลว่านำตกตาดโอเคต่อไปเนาะมีนำอย่างอีกสุยจิง ซวยจิงตัวนี้จะอา่าเนาะวยจิ๋งแปลว่านำอกบ่อหรือจะเว้าอีกน,นึงก็แปลนนำซางเอานำซางกับใส่ได้เนาะนำซางหรือว,ว่านำอกบ่อนั่นเนองเนาะต่อไปปิงควายปิงควายเอ่อปิงควายแปลว่านำก้อนอ่าคือบ้านเฮานี่กินเบียร์ต้องมีน้ำก้อนเนาะปิงควายขาดบ่ได้สิ่งสำคัญเลยต่อไป 冰水冰水ไปว่าน้ำเย็นอ่าน้ำที่มันเย็นๆนั่นแหละของ冰水ต่อไป温水คำว่า温แปลว่าอุ่นเนาะ水แปลว่าน้ำ温水แปลว่าน้ำอุ่นอ่าโอเคเนาะน้ำอุ่นต่อไป热水 รื้อสวยแปลว่านำหอน้องรื้อแปลว่าหอนนอ้องอรื้อสวยแปลว่าน,น้ำห้อนนั่นเองต่อไปขีส้สวยขีลมเนาะสวยแปลว่านำขี้สวยแปลว่าน้ำอัดลมอ่าน้ำอัดลมส่วนใหญ่จะเป็นแบบสองแบปซี่โซดาต่างๆเหม็นมึดเนาะน้ำอัดลมต่อไปการจิ้งสวย คำว่าก,การจร้งแปลว่าสะอาดสวยแปลว่านำการจร้งสวยแปลว่านำสะอาดอ่านำสะอาดเคเนนอขอขอบใจเนาะขอ